แบบ เออนั้นนั้นเหมือนแพรวอ่ะแพรวิกอ่า on the floor
ใช่ใช่ใช่มีแพล
เฮ้ยมีแต่คนชอบอ่ะแล้วนั้นก็จะเป็นเหมือนกันเลยเนี่ยคือแบบคือนั้นไม่ยึดติดอ่ะดีมากอ่ะ
on the floor คือมันมันยึดติดไม่ได้หรอกมันยึดติดมันต้องไป
มันต้องแปลงกายได้เหมือนพี่ครูบอกมันต้องแปลงเออต้องแปลงไปเลยเขาให้ทำอะไรจริงๆมันเป็นความสุขของคุณผู้ชมนะ
มันต้องตามอ่ะ
ที่ได้ที่ได้เห็นเราเป็นแบบนั้นแบบนี้
หลายแบบหลายแบบ
งั้นเราเราจะเป็นที่รักก็ต่อเมื่อเรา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 ให้เขาได้จริงๆอ่ะเออมันโอ้ยครู
หลากหลาย
love เลยแหละวันนั้นอ่ะเออ
ครับ มา
มา
แซงคิวแล้ว แซงคิวแล้ว มาช้า เดี๋ยวค่อยอัดก็ได้ไหม เอาคีย์ไหนอ่ะ
พี่ต้องมีสองมือแต่เล่นสองเครื่อง
เก่งเก่ง
พี่นายเหมือนเด็กเลย
ต้องลองเลือกคีย์ที่คิดว่ามาได้เลย
เอาแล้วไง
สูง
สูงไป
สูงไปนิดลดอีกนิดนึง
เอาสักเอาไง
ขึ้นมาพอขึ้นปุ๊บ
ได้ก็ตามเหรอ
นั่งไหน
หน้าหงายเลยนั้นถึงกับสะพานโค้งร้องเลยเมื่อกี้นี้ เออ คราวหน้าครูจับท้องก็ต้องให้มันโอเคขึ้นนะ
ด้วยเหตุใดก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอสักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน
อืม
ได้แค่มองหน้าเธอ
นะ
ทำได้เพียงแค่นั้น หัวใจ ที่แอบฝัน
จริงๆถ้าเกิดเอ็กซ์ต้าไม่ได้เล่นกันเอง
อยู่ใกล้กัน
แต่เล่นไปประมาณว่าใกล้กันมาก
ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจ
แต่หากันไม่เจออะไรอย่างนี้ก็ได้เออ
หากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า
หรือจะแบบให้เขาเอาไอ้เนี่ยไอ้ partition มากั้นแล้วก็ร้องกันคนละฝั่ง
ก็ไม่รู้เลยและต้องพูดไป
จับกันถูกทุกจุด
และที่มาเพื่อกวนใจคำถามเดี
แต่ว่าสัมผัสกันไม่ได้ เออ
ยว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงของที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนนั้นที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากคืนนี ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
ครูคะตรงอยากให้รู้ว่ารักเธออ่ะมันจะมีอยากให้รู้อย่าลองร้อง
อยากให้รู้ว่ารักเธอ
มันมันมันเหมือนมันฮูส่วนนะคะถ้าเป็นไปได้แบบอยากได้มีอยากให้รู้ว่ารักอีกรอบได้ไหมคะอยากให้รู้ว่ารักเธอแล้วใช่ค่ะ
เพิ่มอ๋อเพิ่ม ถ้าเกิดเราเพิ่มตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แค่อยากให้รู้อีกรอบหนึ่งวนวนวน repeat จบสุดท้ายอีกอันหนึ่ง
อยากให้รู้
โอเคไหม
ไม่รู้เวลามันคือ
รักเธอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอเช็คก่อนนะ
อะไร
ได้ได้ค่ะ
ครูขอเช็คถ้าเกิดทำได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มา
ทำไมก็เดี๋ยวแบบค่ะโอเค
อืม เพราะน้องเขาจะได้จบคนละอัน
ได้ครับเพราะเพราะคอร์ดมันก็วนอยู่แล้วครับพี่
วนอันเดิมใช่เดี๋ยวครูขอไปเช็คเวลาแป๊บหนึ่ง
เป็นไงครับต่ำต่ำสูงไปไหมครับหรือว่าไง
คีย์ก่อน
ต่ำนะครับโอเค
อ่ะบวกไปนิดนึง เรายังไม่บอกว่าบวกเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเอาให้มันรู้สึกดีกว่า พอบอกเป็นตัวเลขบอกเป็นคีย์แล้วชอบคิดกันเองไง สะกดจิตไว้แล้ว
มันหายใจไม่ทัน เหนื่อยจัง
ด้วยเหตุใดก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอสักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน
อ่าต่อเลย
ได้แค่มองหน้าเธอ ทำได้เพียงแค่นั้
เออสวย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 
น หัวใจ
เปลี่ยนโน้ตอย่างเงี้ยสวยดี
ที่แฝงฝัน อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปแต่จะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
แล้วก็เตรียมจบ
อยากให้รู้
เนี่ยที่น้องก็อยากได้แบบนี้แต่ต้องไปดูเวลาก่อน เออแค่นี้เลย เออใช่
ปกติอยู่แล้วครับอย่างนี้
อ๋อแสดงว่าตัดมานั้นถ้าเกิดอย่างเงี้ยได้เลย
อ๋อโอเคค่ะ ก็แค่เราร้องเพิ่มอีก
ก็ตัดหูใช่ไหม
ครับ
เออ
ครับโอเค
คีย์โอเคยัง
โอเคค่ะชอบทีนี้
เอาให้มันอุ่นแล้วก็หวานหวานน่ะดีแล้ว ลองไปคิดเรื่องเรื่องโชว์
เออชอบที่ครูเดี๋ยวจะว่ากัน
เรื่องเรื่องโชว์
แบบไหนนะ
มันจะมีกั้นไว้แล้วเราก็เหมือนแบบจับกันแต่ไม่โดน
เออ คือจริงๆอาจจะเป็นเป็นเป็นแบบพลาสติกใสแล้วทำเป็นกรอบเป็นเหมือนกรอบรูปหรือเป็นกระจกแล้วก็แล้วแต่แต่ว่าทุกอย่างแบบสัมผัสกันได้แต่ไม่เห็นกันอะไรเงี้ยคือก็เล่นเป็นรูปโชว์ก็ได้
โอ้ อยากแทะ
เยียงแต่ปางก่อน
อยากแทะ
แล้วแต่ลองไปคิดดู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป่ะเรียบร้อย
เอ่อเป็นเป็นคีย์
อันนี้คือ
E แปดนะครับบวก
เป็น
แปะ
บวก
บวกสี่
บวกสี่ หาต่อลูกมา